เป็นกลางประมาณเท่าไหร่
เป็นกลางประมาณ6
ตอนนี้กำลังเทสน้ำ
ไม่เกิน7
ที่อำเภอหนองเสือตำบลบึงบาตำบลบึงบาอำเภอหนองเสือ
มันเป็น
เป็นน้ำประปาใช่ครับมันเป็นน้ำประปาจริงๆน้ำที่ต้องใช้
ขึ้นแล้วยัง
เนี่ย
ขึ้นนะพี่
เนี่ยแค่ใส่นิดเดียวขึ้นแล้ว
น้ำขึ้น
ขึ้นมา4แล้ว 4.2 แล้ว จาก 3.6 ขึ้นมา 4.2 แล้ว
เดี๋ยวขึ้นไปอีกไม่ต้องห่วง
มัน
ถ่ายไปเรื่อยๆ
ละลายใช่ไหม
กำลังขึ้นเรื่อยๆอยู่ค่อยๆละลาย
นี่เราไม่ได้คนมันนั้นเนี่ย
ใช่ใช่
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
นี่หมายถึงว่าเวลาเราจะลดน้ำเนี่ยเราเอามาผสมน้ำก่อน
ได้ครับ
ให้ได้ค่าก่อนใช่ไหมแล้วเราไม่มีเครื่องวัดเราจะ
โรยแล้วก็ลดได้หรือว่าจะผสมน้ำแล้วลด
ค่ะเราโรยแล้วก็ลดเอาก็ได้ เราโรยเม็ด
กะพอประมาณใช่ไหม
กะแค่
แต่เขาก็โรยอยู่แล้ว
โรยแล้ว
แต่ว่ามัน
ยังน้อยไปยังไม่พอ
กี่วันทีล่ะ
มันยังน้อยไปไม่พอโรยอ่ะ
ก็โรยไม่
นี่เดี๋ยวถามท่าน
นี่จะ6แล้ว
เขาเกี่ยวกับการเกษตรนะคะ
ผู้ดูแลพืช
วันนี้ด้วย
ผู้ดูแลเมล็ดพืชของประเทศ
เนี่ยขึ้นมาจะ6แล้ว
ดูแลเมล็ดพืชของ
เนี่ยขึ้นมาเรื่อยๆแล้วพีเอสน้ำ
สุดยอดแล้ว ระดับอันนี้มาแล้วเนี่ย
เขาก็อยากมาช่วย
เหงื่อด้วยเหงื่อทั้งนั้นเลย
แล้วเราไม่กลัวเรื่องความร้อนไม่กลัว
มาร้อนๆเลย
ร้อนอย่างนี้
เดี๋ยวเนี่ยดำเนี่ยขนาดแฟนนะปกติเขาเป็นคนขาวใช่ป่ะเนี่ยบางทีกลางวันจับตัวก็ ร้อน กลางวันมันเดินถอดเสื้อนะโอ้ยตัวโคตรดำไม่น่าเชื่อเลยอ่ะผิว
นี่เขียว
ผิดไปเลย ไม่ต้องพูดถึงเลยนะ
เนี่ยเขียว
มันดำไปได้อ่ะคิดดูมันแดดมันแรงอ่ะนะ
ครับพาขวัญระยะเวลาไม่ถึง3 นาทีตอนนี้ค่าน้ำเปลี่ยนขึ้นมา
ที่ต้องการให้เธอใช้ไงเห็นไหม
ที่อยากจะให้ใช้เพราะว่ามันเปลี่ยนค่าน้ำจากที่เป็นกรดอยู่
มันขึ้นจริงๆเห็นเลย
เนี่ยแค่กี่นาทีเนี่ยจับเวลาเนี่ย ตอนนี้2 นาทีกว่าๆขึ้นมาจะ6แล้ว ทีนี้วันนั้นเราจะให้มันเร็วแล้วก็ละลายน้ำอ่ะ ลดลงไปมันจะได้เร็วกว่า ที่ว่าเราเอาเม็ดโปรยแล้วรอ
เขากลัวกะไม่ถูกต้องทำยังไงอ่ะ
ก็คือละลายน้ำเนี่ยแหละ
ไม่กลัวกะไม่ถูก
ประมาณเท่าไหร่น้ำแต่น้ำกี่ลิตรอะไรเงี้ย
กำหนึ่งต่อน้ำเมื่อกี้กำหนึ่งใช่ไหมต่อน้ำ
เนี่ยน้ำถังนั้นน่ะกำมือเดียวก็พอแล้ว
กำมือหนึ่งค่ะ
อ๋อหมายถึงถังฝักบัวน่ะกำ มือใหญ่ๆนะ
ใช่
กำเท่าที่อยู่อ่ะแล้วลง
กำอยู่อ่ะ
ฝักบัว
เมื่อกี้เห็นใส่ไปเยอะแยะมันถึงว่าไง
ใช่มันเร็ว
คือถ้าเราลดบ่อยๆอ่ะ
นาคราชคู่ NBN double ดี double ถูก double คุ้ม